เธอมองเห็นฉัน เป็นแค่เต่าใช่ไหม ไม่มีทางได้หัวใจ กระต่ายที่คอยไม้จันทร์ เต่าอย่างฉันหลงรักกระต่ายอย่างเธอ คงไม่มีวันได้เจอกับคำว่ารักจากใจของเธอ ฉันหมายใจเธอแต่เธอหมายอยากได้ดวงจันทร์เธอเป็นกระต่ายไม้จันทร์แต่ตัวฉันนั้นหมายใจเธอ กระต่ายกับเต่าก็เหมือนเราที่เธอไม่มอง กระต่ายยังคงหมายปองกับดวงจันทร์ที่เอื้อมไม่ถึงเธอบอกว่าเราไม่สมกันเพราะเธอนั้นคู่ควรดวงจันทร์เห็นเธอแงนมองดวงจันทร์ไม่ต่างกับฉันแงนมองดูเธอ เต่าอย่างฉันคงไม่มีวันสมใจ ก็ตายก็ใช่ว่าจะสมใจอย่างที่หวัง ยิ่งรักยิ่งเจ็บ ก็ไม่ต่างจากกันกระต่ายที่ไม้ปองดวงจันทร์ไม่ต่างกับฉันที่ไม้ปองตัวเธอ กระต่ายที่แงนมองดวงจันทร์ไม่ต่างกับฉันที่แงนมองกระต่าย เต่าอย่างฉันคงไม่มีวันสมใจ กระต่ายก็ใช่ว่าจะสมใจอย่างที่หวัง ยิ่งรักยิ่งเจ็บ ก็ไม่ต่างจากกันกระต่ายที่คอยไม้จันทร์ ไม่ต่างกับฉัน ที่ไม้ปองตัวเธอ กระต่ายที่ไม้ปองดวงจันทร์ ไม่ต่างกับฉันที่ไม้ปองตัวเธอ จบแล้วปรบมือนะครับผม ก็คือตั้งโจทย์ไว้ว่าชื่อเพลงเต่ากระต่ายกับเต่านะครับลุงหลอดก็เลยแต่งแต่งมาได้แค่นี้ <laughs> ลองดูนะครับผมถ้าใครมีไอเดียดีๆอยากให้ลุงหลอดตั้งชื่อเพลงมานะครับลุงหลอดถ้าแต่งได้ก็จะแต่งนะครับลองดูครับใครจะเป็น เป็นคนตั้งชื่อเพลงให้ลุงหลอดลายต่อไปนะครับผมขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะครับผมขอบคุณ เฮียมน <laughs> เฮียมนเจ๊มนนะครับผมครูมนนั่นเองขอบคุณครูมนขอบคุณเฮียปูนขอบคุณ พี่ใหญ่นะครับผมแล้วขอบคุณ คุณอ้อช่องสาวแซ่ออเจนไทยสวีเดนเสือฮิวชาแนลนะครับผม Happy Lifestyle by แม่ตุยนุ้ยนะครับผมไอ้บอลโพดีสานบ้านโนนนะครับผมบักหลาโบโลโบล่างอป่าสีทันยายังนะครับผมก็ หลังน้อยขี้ดื้อนะครับสาวเก๋นั่นเองนะครับผม พี่ทิพย์นะครับมหาไทยทิพย์นะครับผม เอช จี ที Story หาไทยทิพย์นะครับผมจุ๊บจุ๊บออนทัวร์จุ๊บจุ๊บด้วยนะครับผมคู่แหม่มปรินาชาแนลด้วยนะครับผมโอ้ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมยายจ๋านะครับผม <laughs> ยายจ๋าไปเยี่ยมด้วยนะครับผมยายกลมนะครับยายกลมฝรั่งเศสด้วยนะครับขอบคุณมากมายชายพนมรูปหล่อด้วย <laughs> ชายพนมนะครับผมชายพนมมาแววด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมลุงหลอด FC นะครับผมที่ลุงหลอดกล่าวถึงเรื่องไม่ได้กล่าวถึงก็แม่หวานด้วยนะครับ <laughs> นึกไปเรื่อยนะครับแม่หวานนะครับผมพี่เอด้วยนะครับผม จันหอมด้วยนะคุณจันหอมน้าส้มด้วยนะครับโอ้เยอะแยะมากมายเลยกล่าวถึงไม่หมดเลยนะครับขอบคุณมากมายนะขอบคุณจากใจนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ